สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้พี่นัทเป็นสาวขอนแก่นเต็มตัวแล้วจ้านะคะ เนาะเหลืออีกต่อไปก็คือ ตอนนี้เราอยู่บนถนนนะคะ FC ที่เราต้องสำรวจนะคะ เข้ามาจากที่ถนนศรีจันทร์นะคะ FC เนาะเข้ามาจากที่เข้ามาในตัวเมืองขอนแก่นเนี่ยนะคะ FC ใช้เวลานะคะ ใช้เวลาแค่ประมาณนะคะ ไม่ถึง 10 นาทีนะคะ FC เอาให้ 15 นาทีค่ะ รถติดนะคะ ถึงกลางเมืองนะคะ FC ก็อันนี้เรามาถ่ายคลิป
เข้าซ้ายไว้
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยศรีจันทร์39
นะคะ อันนี้เรามาถ่ายคลิปนะคะ FC ตอนหลังนะคะ
เลยแล้ว
เลยเยอะ
ไปเดี๋ยวมันปักหมุดให้ใหม่ไปตรงไปเข้าซ้ายไว้ก่อน
อีก 150 เมตร เลี้ยวซ้ายหลังสี่แยกออยเอเทรดดิ้งทางด้านซ้ายไปยังศรีจันทร์ 37
นี่เห็นไหม มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ FC ถ้า
ซ้าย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 
เลี้ยวซ้ายหลังสี่แยกออยเอเทรดดิ้ง
เนี่ยซอยเนี้ยเนี่ย
ทางด้านซ้าย ไปยังศรีจันทร์ 37
นะคะ ถ้าผิดก็คือหลงนะคะ FC เราก็ต้องมาศึกษาเส้นทางค่ะ FC ว่าเฮ้ยมันไปทางไหนนะคะ ทางมันแบบเยอะมากนะคะ FC เยอะมาก ซอยนู้นเข้าออกซอยนี้
400 เมตร เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนศรีจันทร์37
ทะลุซอยนั้น นะคะ นี่เห็นไหมถ้าเข้าผิดชีวิตคุณเปลี่ยน <laughs> นะคะ ตอนนี้ทุกอย่างค่ะต้องพึ่งสลิอยู่คนเดียว เพราะเรายังไม่ชำนาญทางนะคะ ไม่รู้ว่าทางไหนเป็นทางไหน นี่เห็นไหมคะหมู่บ้านก็เยอะ คนก็เยอะทุกที่ทุกซอยนะคะ FC หนูจะบอก อันนี้น่าจะเป็นบึงสีโคตรเนาะไอ้เนาะ
ไม่ใช่
ใช่หนูว่าใช่นะคะน่าจะใช่ นี่นะคะ ทุกซอยนะคะ ทุกมุมนะคะ ในขอนแก่นมีหมู่บ้านเยอะแยะนะคะ มากมายนะคะ แล้วก็นี่นะคะ ข้างหน้ามีอะไรนะคะ เป็นที่ออกกำลังกายเนาะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายไหม
ตรงไปตรงไป แล้วก็ไปเบี่ยงขวานิดนึงตรงเนี้ยตามทางไปเลย
อ๋อ คนบอกทางก็จะดุนิดนึงนะคะ FC วันนี้เครียดค่ะ ไม่ได้กินข้าว ข้าวเช้ายังไม่กินเลย
ไปตามทางเลยนะ
นี่ก็จะมีห้องพักนะคะ มีหอพักนะคะ มี
เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนศรีจันทร์37
วัดนะ
แล้วเลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนศรีจันทร์ 37
นี่ นะคะ เราก็ต้องพึ่งสลิค่ะ เราก็อย่าไปว่าเขานะคะ เขาสลิเนี่ยนะคะ คนนู้นก็ว่าสิริพาหลงนะ อย่าไปใส่ร้ายนะคะ FC ความดีของสิริก็มี
เลี้ยวซ้ายน่ะ
นะคะ ความดีของสิริก็มี
เลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนศรีจันทร์ 37
นะคะคนเราอะค่ะ FC เหมือนคนละค่ะ FC ไม่ชอบหน้ากันนะคะ ก็ เลวอย่างงู้นเลวอย่างนี้นะคะ FC เนาะ
อีก 300 เมตร วิ่งตรงต่อไป
ไปสลีก็เหมือนกันนะคะประมาณนั้นเนาะ นะคะ เพราะว่าทำถูกใจหน่อยโอ้ยสลีดีพาไปถูกทางพอไม่ถูกใจหน่อยโอ้ยสลี หล่อนพาหลงอีกแล้วอย่างเมื่อวานนะคะ FC เราก็ ว่าสลีค่ะนะคะ FC ว่าสลีพาไปท้องนา <laughs> คือมันลัดท้องนาบางทีนางก็ error นะเหมือนพี่นัทสลีนี่นิสัยเหมือนพี่นัท FC ทีมันก็ error บางทีมันก็งงๆนะคะเหมือนกันนะคะหนูก็สลีหัวอกเดียวกันนะคะ FC
วิ่งตรงต่อไปแล้วเลี้ยวขวา
วิ่งตรงต่อไปนะคะแล้วเลี้ยวขวาค่ะชาลิบอกค่ะ
ตรงไปเลย
ตรงไปอย่างเดียว ถ้าเลี้ยวขวาเข้าบ้านเขานะสิรินะตรงก่อนนะสิรินะเข้าใจตรงกันนะคะนี่เห็นไหมอันนี้มันเป็นทางลัดคือเข้าออกนะคะ FC รถ มีเข้าออกมีทางลัดยิบย่อย โอ้ย จนหนูงงอะค่ะ FC ต้องอยู่ขอเวลาศึกษาเส้นทาง สักพักหนึ่งนะคะ FC เนาะ นี่ตอนนี้เราก็กำลังจะไปที่ที่เรานะคะ FC
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวขวาและเลี้ยวซ้ายโอเค เพราะว่า ช่างรางวัดจะมารางวัดเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ที่ให้เรียบร้อยว่าจากตรงไหนถึงตรงไหนเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ เขานัดกี่โมงได้
4 โมง
3 โมง 3 โมง
เลี้ยวซ้าย
นะคะ3 โมงประมาณ4 โมงนะคะเลี้ยวซ้ายนี่เนาะ
แล้วนี่แหละเนี่ย
โอเคนะคะนี่เห็นไหมเนี่ยทางดีๆนะคะ FC สลิไม่พามาหรอกเชื่อหรือยังนะคะหนูคิดว่า
ขับต่อไปอีก800 เมตร
ทางนี้ทะลุถนนใหญ่ FC เคยดูนะ และทางดีๆสลิไม่พาไป <laughs> นี่เห็นไหมพื้นที่ในขอนแก่นมันมีเยอะ FC เห็นว่ามันเป็นป่ารกร้างอย่างเงี้ยนะ FC รู้ไหมว่า แพงมากนะคะในเมืองเนี่ย ยิ่งกว่าที่ในกรุงเทพนะคะ FC ทั้งหลายนะคะยิ่งกว่าในกรุงเทพ นี่ เราก็หลบหลุมนิดนึงนะคะ FC เนาะ ตรงนี้มีหลุมนะคะใครไม่รู้มาหยอดขนมครกไป นะคะ นี่ นะคะเห็นไหม นี่ในเมืองขอนแก่นนะเป็นอย่างนี้ ก็เราก็ จะทำค่ะ FC นะคะต่อไปเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ FC เราต้องปรับ พื้นที่ก่อนเนาะ พรุ่งนี้ก็ เย็นนี้ช่าง คนที่จะมาดูหน้างานให้เราแล้วเราก็มาปรับพื้นที่เอาดินตากแดดไว้ให้แห้งนะคะ FC แล้วเราก็
อีก 300 เมตร วิ่งตรงต่อไป
กลับไปเคลียร์บ้าน นะคะ300 เมตรวิ่งตรงต่อไป นะคะจ้าสิริจ๋า300 เมตรวิ่งตรงต่อไป สิริบอกว่า300 เมตรวิ่งตรงต่อไป ถ้าเราเข้าซอยเมื่อกี้เราก็จะถึงแล้ว FC นะคะมันมีซอยทะลุนะคะแยกนั้นแยกนี้ทางลัดนู่นนี่นั่นนะคะ FC ค่ะเราต่อไปเราก็ต้องพึ่งสิริอะค่ะ เพราะ
วิ่งตรงต่อไป
เรายังไม่รู้พื้นที่เยอะนะคะ แล้วก็จะบอกเป็นระยะว่าวิ่งต่อไปนะ อ่ะป้ายปิดเลยมันดับ
ไปต่ออีก 1.5